สวัสดีครับ เซลกานะครับจอห์นเดียร์อุบลครับผมเรื่องชัยแท็กเตอร์ เมื่อนี้จะพามาเบิงรถมือสองนะครับ ห้าสามหนึ่งศูนย์นะครับ ขนาดห้าสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้เป็นเพลาเดียวนะครับ เป็นเพลาเดียว เพิ่นเทิร์นเข้ามานะครับ เทิร์นเข้ามา อ่านี่ครับ เดี๋ยวพาเบิงรอบๆคันใบมีด ขายตามสภาพนะครับ แต่ว่าของเหลวทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่เบิดแล้วนะครับกอง ขัดใหม่นะครับ แต่ว่าบ่มีขัด พี ที โอ คันนี้ ก็คือมีแต่ขัดกำลังปกติมันสิมีขัดสองแผ่น ครับ ใส่ให้ใหม่เบิดแล้ว เนี่ยห้อยหัวห้อยเยิ่มเก็บให้ใหม่เบิดครับเป็นอะไรแท้เบิดนะครับ เป็นอะไรแท้เบิด ลูกมงลูกหมาก เปลี่ยนให้ใหม่เบิดครับ เนี่ยลูกหมากใหม่สิ้นกระบอกใหม่นะครับ ห้าสามหนึ่งศูนย์ มีเวียนให้พร้อม ยางกะตามสภาพเลยครับขายตามสภาพเลย เดี๋ยวสิบอกราคานะครับราคาอยู่ที่ สองแสนนะครับ สองแสนบาท ดาวได้ครับแต่ว่าต้องดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใส่เงินอยู่แสนหนึ่งนะครับ ใส่เงินอยู่หนึ่งแสนบาท ส่วนสิผ่อนจักปีเดี๋ยวจังมาคุยกันครับถ้าสนใจ อ่า สะอาดครับบ่มีห้อยหัว เนี่ยมาเบิงมาเบิงอัดได้ครับ มักกะจังเอา บ่มักบ่ว่ากันครับ ผานนี่เป็นผานเจ็ดนะครับ ผานเจ็ดของพี่ที่ของประโยชน์นะครับ เดี๋ยวฟ้าพาเบิ่งฟังนี่ กองเครื่องก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับเป็นกองไม้นะครับกองแท้ กองให้ก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่เบิดแล้วของเหลวครับ ตามสภาพเลยครับ เครื่องตั้งว่าวเช็คให้ใหม่เบิด เรียบร้อยเดี๋ยวแบตจะเอาใส่ให้ใหม่ครับ จะจำหน่ายโดยเรื่องใช้แท็กเตอร์นะครับผู้ใดสนใจ สอบถามได้ครับหรือโทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ มือสองครับมือสองมีอยู่สองคัน เนี่ยคันหนึ่งเป็นรถหน่อย รถหน่อยสามสิบหกแรงอยู่ อยู่ร้านที่มีคันเดียวครับตอนนี้ ที่เป็นมือสองสามสิบหกแรง เป็นรถยึดมาครับหกร้อยสี่สิบสองชั่วโมง อุปกรณ์สามชิ้น ครับ อ่า สี่แสนกว่าบาทครับรถหน่อยคันนี้ ให้เบิ่งมุมกว้างๆครับผู้ใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับ เอาไปล่มไปล่มกองดินไถนา แห้งครับ กระทะล้อขอบสามสิบได้ครับรุ่นนี้ เวททวงหลังทวงล้อหลัง ร้อยกิโลข้างละร้อยกิโลมีสองก่อนนะครับนะมีสองก่อน ข้างละร้อยกิโล แต่เวทก็สองร้อยละครับ น้ำหนักรถอีก อ่า โดยพื้นฐานบล็อกเครื่องเดียวกันครับกับพวกนี้หาสามหนึ่งศูนย์ตัวนี้จะเป็นสองเพลาครับ ตัวเดียวกันแต่เป็นสองเพลา ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เสียเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลกายนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ